สวัสดีค่ะ คลิปที่สามนะ เราต่อด้วยสีมังคุดนะคะ มังคุด จกเขาสวยนะคะ จกเขาออกเขียวมิ้นมิ้นเห็นไหมมีเขียวมีชมพูแล้วก็มีม่วงนะก็ถือว่าตัวนี้สวยนะคะคุณสุชอบตัวนี้นะคะนะคะ เป็นลายเดียวกันที่คุณสุใส่ แต่ตัวนี้สวยนะคะ ตัวนี้สวยฝ่าที่คุณสุใส่แต่เพียงว่าสีแดงคุณสุก็เลยใส่สีแดงแค่แค่นั้นเองนะคะ ผืนละสองร้อยห้าสิบนะคะ คุณสุโปให้ก็คือสองร้อยห้าสิบไม่ว่าจะซื้อผืนเดียวหรือสองผืนหรือว่ากี่ผืนแต่ถ้าซื้อสี่ผืนคุณสุส่งฟรีทันทีทั้งปลายทางทั้งทั้งโอน อันนี้คือสีเปียกมังคุดแล้วสีม่วงอะไรนะม่วงจะออกมีเทามีคามนะคะเขาเรียกน้ำไหลยกดอกเห็นไหมคะคุณสุมีสองผืนแต่ขายไปแล้วผืนหนึ่งนะคะ ขายไปแล้วผืนหนึ่งเนาะ เขาเรียกน้ำไหลยกดอกขิดนะคะ ตัวนี้คือน้ำเงินนะคะ น้ำเงินลายอยู่กลางนะคะ นะคะลายอยู่กลางเนาะ น้ำเงินนี่พูดถึงเวลาใส่มันก็เด่นนะคะ มันก็โดดขึ้นมาลายเขาก็จะเด่นชัดนะคะ น้ำเงินเนาะ สุก็จะยกไปเร็วๆนะคะ นี่สีคราม สีครามอีกลายนะคะ ลายนี้ก็เก๋ดีนะคะ ขิดยกดอกนะคะ ขิด ขิดลายขิดก็คือการขิดให้มันนูนขึ้นมานะคะ ให้ฝ้ายนูนขึ้นมานะคะ จากจากฟืมมันนะคะ คือขิดเป็นลาย อันนี้มีลายขอเล็กๆเห็นไหมคะ ผสมกันก็เก๋ดีนะคะ ใครใส่สีน้ำเงินไปใส่เสื้อสีขาว ขาวนวลอะไรพวกนี้จะขึ้นนะคะ ก็มีสองผืนนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือฟ้า ฟ้า ฟ้าอมเขียวนะคะ ฟ้าอมเขียวก็สวยนะ เหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ ฟ้าอมเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ชายเขาสวยนะคะ ฟ้าอมเขียวเนาะ เห็นไหมคะ เขาจะขีดได้ฝ้ายยกนูนขึ้นมานะคะ ดอกเขาก็จะงานละเอียดนะคะ นะคะ อัดผ้ากาวนะคะ บางคนถามว่าเป็นผ้าอะไร อัดผ้ากาวนะคะ อัดผ้ากาว แล้วก็เย็บเรียบร้อยเขาเขาใส่ ใส่เหมือนคุณสุใส่นี่แหละค่ะ คุณสุก็ใส่ไป ใส่บาตรวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันพระอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จ้ะนะคะ อันนี้สีเทานะคะ สีเทาเนาะ สีเทานะคะ ดูสีนะคะ นางสวยแค่ไหนนะคะ ยังอุตส่าห์ให้นางเหลือนะ สีเทานะคะ เขาเรียกผู้ดีเรียบเรียบนะคะ งานสวยนะคะ เราพูดถึงวันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์คุณสุก็อยากใส่ตัวนี้ <laughs> คุณสุชอบงานสีเทานะคะ เทาแล้วก็มีเส้นออกแดงม่วงๆนิดๆแดงๆนิดๆเส้นได้นะคะ ที่เขาแถวทอผสมนะคะ แล้วจกเขาก็จะมีสีแดงสีเทาผสมกัน แล้วมีอมเขียวนิดๆนะคะ นะคะ ก็สวยดีนะคะ อันนี้สีนี้เหลือผืนหนึ่งนะคะ แพรวาสีชมพูโนตเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ ก็เข้ากับเสื้อตัวนี้นะคะแต่ตอนนี้ก็นะใส่ตัวนี้แล้วก็ <laughs> ใส่ตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่เนาะ แล้วก็เหลืองทองก็เหลือตัวหนึ่งนะคะเหลืองทองดอกจิกนะคะเหลืองทองดอกพิกุลนะคะเขาเรียกดอกพิกุลแต่คุณสุชอบเรียกดอกจิกเพราะคุณสุว่ามันเหมือนดอกจิก นะคะเหลืองทองนะคะเหลืองทองเหลือผืนหนึ่งนะคะ ใครจะรับหนังนะคะก็ซื้อรวมๆกันนะคะสี่ผืนก็ส่งฟรีไปเลยนะคะแต่นี้ผืนที่คุณสุใส่นะคะผืนที่คุณสุใส่เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ที่คุณสุใส่แล้วจะโชว์ทำไม <laughs> นะคะสีที่คุณสุใส่นะคะชมพูออกชมพูนะคะ อันนี้ออกแดงนี่โอ้คนละสีนะขอโทษนะคะ มันคนละสีนะมันคนละสีอันนี้ออกแดงนะคะอันนี้ออกแดงนี่ออกชมพูนะคะคนละสีเนาะ คนขายตาลาย <laughs> คนละสีอันนี้ออกชมพูนะคะที่จริงคุณสุใส่ตัวนี้น่าจะเสมๆนะ สีครามอันนี้สีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะ สวยดีเนาะ มันสีมอมอนะคะเราสามารถใส่ได้ทุกโอกาสนะคะสีเรียบๆนะคะเรียบๆมอมอนะคะ เปียกมังคุดแต่มันมีสีส้มเห็นไหมคะ ส้มนุดๆนะคะอ่าเขาสวยไหม สวยนะ ดูลายเขานะคะ โอเค อันนี้ยกดอก อันนี้สีเทาเป็นลายเมื่อกี้นะคะก็แปลกดีนะคะตัวตัวเมื่อกี้เป็นลายเดียวกันนะคะแต่เขาออกเทานะคะหัวเขาเทาเห็นไหมคะ นะคะแต่เขาก็มีฟ้านิดๆผสมอยู่ในตัวเขานะคะ น้ำเงินนะคะ น้ำเงินน้ำเงินนี่เขามีเหลืองเห็นไหมคะ ในสีเหลืองมัสตาร์ดคาดใช่ไหมคะ ดอกเขานะคะ อันนี้คือน้ำเงินนะคะ น้ำเงิน ตัวเทายกดอกก็เหลืออยู่สองผืนนะคะ เทายกดอกนะคะเหลือสองผืนนะคะ ตัวนี้สีเทานะคะ สีเทาเนาะ แล้วก็ตัวดอกจิกสีนี้ยังเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ ชมพู อมม่วงนิดๆนะคะดอกจิกนะคะเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ นะคะผืนหนึ่งเนาะ น้ำเงินนะคะตัวนี้น้ำเงินเนาะ ถ้าใครอยากเอาตัวไหนก็แคปไว้นะแคปไว้แล้วก็ส่งมาให้คุณสุถ้าเหลือคุณสุก็บอกว่าเหลือนะคะ โอ้นี่ไงสีแบบคุณสุใส่ นะคะ สีแดง แดงคนละแดงเปล่าแดงเดียวกันนะคะ ถึงสุใส่เนาะ น่าจะใช่อาใช้แล้วล่ะค่ะ นะคะใครอยากใส่เหมือนคุณสุก็ แคปมานะคะ <laughs> ยกดอกสีหมักสุกนะคะเหลืออยู่ผืนหนึ่งเนาะ ยกดอกสีหมักสุกนะคะ ดอกเขาจะยกนะคะลายเขาจะเด่นชัดนะลายข้าวหลามนะคะเรียกเขาเรียกลายสามเหลี่ยมลายข้าวหลามอะไรเป็นลายหมอนลายขิดโบราณเรานะคะเขามาแซมนะคะ ตอนนี้ก็สีฟ้าน้ำทะเล นะคะอีกตัวหนึ่งนะคะเหลือสองตัวนะคะตัวตัวนี้สวยนะคะ ใส่เน่มดีนะคะตัวเขาสวยดีนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เห็นไหมน้ำเงินเขาก็สวยเพราะว่าจกเขาสวย นะคะนะ น้ำเงินนะคะ แล้วก็สีมังคุดนะคะ สีเปียกมังคุดตัวนี้สวยคุณสุชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีเหลืองค่ะมีเหลืองนะคะเขาเหลืองยกดอกเป็นเหลืองนะคะมีงานขอเล็กๆนะคะตัวนี้ก็สวยดีนะคะ มีสองผืนแต่ผืนหนึ่งขายไปแล้วค่ะหมอเมื่อคืนขายไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ นี่ก็น่าจะสีซ้ำแล้วนะคะ น่าจะเหลือสีที่ซ้ำนะคะ ตัวนี้ก็น้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดงนะคะตัวนี้น้ำตาลแดงเนาะ สีเปียกมังคุดสองผืนนะคะมีสองผืนนะคะ สีน้ำตาลแดงสีหมักสุกนะคะสีหมักสุกนะคะอันนี้สีหมักสุกนะคะ สีหมักสุกใครชอบสีหมักสุกก็รับไปนะคะ ก็มี สีคนแก่เรานะคะสีหมักสุกก็เรียกเรียกสีข้างนะคะ มันก็สีคนสูงวัยเราใส่นะคะ ก็น่าจะครบแล้วค่ะนะคะครบสีแล้วเนาะ โอเคครบแล้วนะคะ ถ้าไงก็นะ <laughs> อันนี้มันพาไปตักบาตรแล้วก็นะคะเอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะก็มาอัด มาอัด มาอัดแล้วมาคุยธรรมะกันนะคะมาเล่านิทานธรรมะกันเขาบอกว่าการสนทนาธรรมนะคะการเทศนาใหม่หรือการสนทนาธรรมก็เป็นกุศลอย่างหนึ่งนะคะบุญ คือบุญกัลยาณสิบ สิบนะคะมีสิบข้อนะคะก็ก็เรียงจากน้อยไปหามากนะทางพุทธศาสนาก็คือจะเรียงจากน้อยไปหามากนะคะทางพุทธศาสนาเรานะคะก็คือหนึ่งก็คือฐานใช่ไหมคะการทำทานก็เหมือนกับสุธรรมก็คือการใส่บาตรการให้ ให้ทานให้อะไรไปนะคะการช่วยเหลือก็เป็นการให้ให้ทานทานนี่ทานนี่ก็ไม่จำแนกว่าจะเยอะหรือน้อยนะคะคือมันขึ้นอยู่เจตนาของเราว่าเราจะทำแบบไหนนะคะถ้าเราเจตนาดีนะก่อนนอนเราคิดว่าเราจะใส่บาตรพรุ่งนี้เรานอนเราก็ได้บุญแล้วเขาบอกว่าบุญนะเกิดตั้งแต่มโนนะคะมโน มโนก็คือมโนก็คือความคิดมโนกรรมนะคะมันเกิดจากความคิดแล้วบุญมันมาทางนะคะกายวาจาใจเมื่อเกิดมโนก็คือเราคิดแล้วคิดว่าอยากทำเตรียมเตรียมไว้นะคะเตรียมไว้ที่จะตักบาตรพรุ่งนี้พอเราตักบาตรให้พระสงฆ์พระสงฆ์ให้พรนะคะ กุศลสำเร็จนะคะเขาเรียกบุญนั้นสำเร็จนะคะแต่ถ้าบุญครึ่งๆกลางๆถามว่าได้ไหมได้ค่ะแต่มันไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือได้แน่นอนได้ตั้งแต่เราคิดอยากกระทำนะคะเขาบอกว่าคิดให้เป็นเนียงๆนะคะคิดให้เป็นกุศลคิดให้เป็นเนียงๆนะคะคิดบ่อยๆเดี๋ยวเราจะชินในในความดีเองนะคะเหมือนกันทำไม่ดีเช่นกันถ้าเราทำไม่ดีเราทำบ่อยๆมันก็ชินชานะคะแต่ถ้าเราทำดีมันก็เอื้อนะคะเอื้อคือเอื้อถึงภพภพภูมิภพหน้านะคะเวลาเราจะไปจากภพชาติไปการเจ็บปวดการทรมานในการสิ้นใช่ไหมคะมันจะทรมานแต่ความที่เราทำบุญบ่อยๆมันก็จะเอื้อเราไปไปทางที่ดีก่อนใช่ไหมคะจงมั่นใจในบุญที่ทำนะคะถ้าไม่ได้ภพนี้ภพหน้าได้แน่นอนนะคะธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ